500 บาท คุณยายนอก
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าเวทีหมอลำอีสานนครศิลป์นะคะ คืนนี้เจอกันค่ะพี่น้องค่ะ หน้าที่ว่าการอำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ รับชมฟรีนะคะ หมอลำอีสานนครศิลป์เนาะพี่น้องค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการ จัดเต็มค่ะ ก็เรียนเชิญนะคะ ทุกท่านเนาะที่อยู่ใกล้ค่ะพี่น้องค่ะหรือบริเวณใกล้เคียง สามารถมาให้กำลังใจได้นะคะค่ำคืนนี้มาร่วมรับชม อีสานนคร มีผลงานใหม่โชว์ใหม่มาฝากมาต้อนค่ะ ตอนนี้เราก็ กำลัง ติดตั้งนะคะ เวทีติดตั้งระบบนะคะบ่ว่าจะเป็นทั้งเครื่องเสียงนำค่ะ ฉากก็กำลังขึ้นค่ะ ตอนนี้เนาะก็เริ่มมีพี่น้องมาปูสาดจองหน้าฮ้านหลายแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณชมพล ก็เรียนเชิญนะคะ ท่านใดที่ อยู่ใกล้นะคะ เอาสาดเอาหยังมาปูก่อนเนาะพี่น้องจองก่อนค่ะ มื้อแลงสิได้เบิ่ง สิได้พ้อกันค่ะ จัดหนักจัดเต็มนะคะ บรรยากาศค่ะสนามค่ะพี่น้อง สนามกว้างนะคะ เป็นลานหน้าที่ว่าการอำเภอนะคะ ของกินพนักงานก็เยอะแยะค่ะพี่น้อง พี่น้องเข้ามาก่อนเนาะกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ทีมงาน มีทีมงานเบื้องหลังต่างๆ ค่ะกำลังติดตั้ง มาค่ะ น้องบีทัศนีมานะคะ วันนี้เรามาเข้าประเด็นเนาะพี่น้องค่ะสำหรับกรณีเรื่องของขนนะคะสำหรับอีสานนครศิลป์นะคะ พี่น้องค่ะ ที่มีการโพสต์ในกลุ่มต่างๆนะคะ คอสตูมของเรานะคะก็สิมาอธิบายให้ฟังเนาะเรื่องของขนแล้วก็การดูแลนะคะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเสียบขนอยู่ค่ะเดี๋ยวแอดมินจะพาไปชมนะคะจาก แล้วก็ไปฟังจากปากนะคะพี่อุ้มหัวหน้าคอสตูมอีสานนครศิลป์นะคะว่าเกิดหยังขึ้นเนาะค่ะแล้วก็วงเรามีการจัดเก็บขนแล้วก็มีการเสียบขนรูปแบบใดเนาะค่ะพี่น้องคะ ก็ไปรับชมกันเลยนะคะเนี่ยเพิ่นกำลังเฮ็ดงานกันอยู่ค่ะตอนนี้เนาะ ผู้ใดมาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทีมงาน อีสานนครศิลป์กันค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเสียบขนอยู่ค่ะ ลงขนนะคะทีมอีสานนครศิลป์ โอ้ย แน่นคัก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแอดมิน คนดูกี่คนละ สวัสดี
ก็ขึ้นเว้ามาโลดมา
มื้อนี้เนาะ
พี่น้องที่มาเบิ่งย้อนหลังดอก
เออ
ท่านใดที่ว่างนะคะ
วันนี้ทีมคอสตูมสิมาแถลงการที่แฟนๆคลับทุกคน พูดถึงกันมาเนาะเขาเรียกว่าพูดถึงกันมา
แม่นค่ะ หลายคนก็เป็นห่วง อยากให้คำแนะนำซี้เนาะ
ทีมคอสตูมทีมขนหรือทีมขนของอีสานนครศรี ขนทุกก้านในทีมงานของอีสานนครศรีคือพันหมดเด้อค่ะนี่พันก้านไม้ตะเกียบหมดทุกอันทุกสีทุกสีด้วยค่ะ
บอกเขา
ทุกสีสีเหลืองสีส้ม
นี่ค่ะสีส้มนะคะนี่
แต่สีส้มนี่ก็
กำลังนี่ค่ะ
เสียบสีขาวก็เสียบ คือ พันกันทุกอันค่ะถนอมขนทุกอันนะคะ แล้วก็ที่มีประเด็นกันคือเรื่อง ขนหลุดบ่ขนหลุดพร้อมขนหลุดเกิดจากสาเหตุหนึ่งนี่หนึ่ง คือนี่คือกันค่ะพี่น้อง ซองมันหลวมแม่นบ่ซองมันหลวมแล้วเฮาเสียบจังซี้เวลาเสียบก้านเดียวมันไงมันก็หลวมมันก็หลุด
ค่ะ ค่ะ
เฮาก็เลยแก้ปัญหาตอนนั้นเฮากะบะสีแดงนี่เนาะกระบะสีแดงเฮาเลยแก้ปัญหาโดยการว่า หัก
ซองมันตื่น
ซองมันตื้นแล้วมันหลวมเฮาก็เลยหัก อันนี้ออกแต่ว่าเฮาบ่ได้หักหมดหักประมาณส่ำนี้เราเสียบเพื่อให้มันแน่น
ออกให้มันใหญ่ขึ้น
ใช่มันมีแค่สีเดียวคือสีแดงแต่สีอื่นแต่ยังก็ยังพันก้านหมดทุกอันคือเก่ายังพันก้านเหมือนเดิมทุกอันประเด็นคือพันก้านไม้ตะเกียบทุกอันเราพันหมด ที่มันหลุดกับหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเด็กมาเอาน้ำปัญหาเด็กมาเอาบางครั้ง มันหลวมแล้วมันอาจจะแบบว่าหลุดออกไปแล้วเด็กมันไม่จับคืนมาเพราะเราเฮากับเมืองบ่ทั่วถึงบางทีหางคือมัน80คนหรือ100เฮาที่คอตูมมันมีแค่10กว่าคนจังซี้นะเฮาอาจสิเมืองบ่ทั่วถึงมันอาจสิหลุด แต่ว่าทีมของก็สิฟ้าวแก้ปัญหาโดยการที่เมืองกับน้องซุผู้ซุคนน่ะค่ะอย่างซี้เนี่ยปัญหาเนี่ยกระบะเนี่ยซองอย่างเงี้ย
นี่
มันหลวมเกิดจากที่ว่าเนี่ย
เฮ็ดมันใหญ่โพดค่ะ
ใช่มันทำมาใหญ่กว่าไม้ตะเกียบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วปัญหามันมีเหี่ยอยู่หน้าเวทีพวกเราก็เลยแก้ปัญหาโดยที่ว่า พากันแก้ปัญหาโดยปรึกษาหมอกี้แล้วว่าเอองั้นเราทำอย่างนี้ดีไหม
ตัดตะเกียบออก
ตัดตะเกียบออกก่อนดีไหมเพื่อว่า
ให้มันแน่น
ให้ มันแน่นขนจะไม่ได้หล่นนะ
มันจะไม่หมุน
ขนจะไม่หมุนหน้าเวทีแล้วก็ไม่หลุด แต่นี่ก็เลยพากันเฮ็ด เพราะว่าสิปรึกษา
ไม่ได้ทำโดยพละการ
เดี๋ยวไปทำพลาการไปถามหมอกี้มาแล้วเพิ่นก็ว่าอนุญาตแต่สีอื่นบ่ได้หักมีแต่สีแดงสีเดียว
สีแดงสีเดียว
สีแดงแค่สีเดียว
แดงคนสีแดงอันใด
สีแดง
ก้านไหนที่หักเอามาเบิ่งนะ
เอาไม่ให้เมืองเพิ่นเบิ่ง
นี่ค่ะพี่น้องค่ะ
มันเกิดจาก
ซองมันจะช่องมันไม่เท่ากัน
ใช่แล้วก็มันใหญ่มาก
ค่ะ ค่ะเนี่ย
มันใหญ่แล้วมันใหญ่กว่าไม้ตะเกียบเนี่ยมันใหญ่กว่าไม้ตะเกียบให้ตะเกียบไปมันก็รวมมันก็ปิ้นไปทั่วทีปทั่วแดน
ค่ะ
แล้วเรา ถ้าใส่2อันมันได้ไหมได้ ถ้าสมมุติว่าเนี่ยยัดใส่2อันเนี่ยได้บ่ได้มันแน่นบ่แน่นแต่ ขนเรามันมีจำกัด เราไม่สามารถที่ว่าซองหนึ่งใส่ได้3อันอย่างงี้ได้เพราะว่าตัวอื่นเราจะไม่ได้ใส่
เอาออกมึง
เราก็เลยแก้ปัญหาโดยการว่า
พี่อุ้มเอาออกมึงเสียบมัน
อา
เสียบตัวนี้สีแนน
อา
สีแนนเป๊ะนี่ไม่มีการหมุน
เออ เราก็เลยแก้ปัญหาจั่งซี้
แต่อันใส่ไม้ตะเกียบนี่หมุนนี่แบบนี้เห็นบ่นี่
เรา เออ
แต่ถ้าเสียบตัวนี้นี่แนนเป๊ะ
อืม
ไม่มีการหมุน
อืมเราก็เลยพาเออ
แน่น นี่
เราก็เลยพากันแก้ปัญหาจั่งซี้ก่อน
ไม่มีการหมุนแต่ถ้าใช้ไม้ตะเกียบเนี่ยหมุนเพราะว่าซองมันตื้น
แต่ เออ
เนี่ย
ของกระบะนั้น
เห็นว่าเนี่ย ถ้ามันเสียบเนี่ยมันแน่น
อืม
แน่นเป๊ะไม่มีการหมุน
อืม แต่เราก็รับฟังที่พวก
แฟนคลับ
พี่แฟนคลับ
ใช่
ติติงมาเ
แมน
ถ้าอยาก
พราะเราก็เราบ่แม่นว่าเรามีประสบการณ์หลายขนาดนั้นเราก็ ฟังจากแฟนคลับที่เราจะมาปรับปรุงไปเรื่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยๆเราก็รับฟังทุกสิ่งทุกอย่างจากที่เพจมา
บอกว่าศึกษาทีมงานหลังเวทีได้
เราก็ศึกษาซุอย่างล่ะศึกษาจากวงอื่นนำบ่แม่นแต่ศึกษาจากวงเจ้าของบ่แม่นว่าเจ้าของมีประสบการณ์หลายแล้วสิว่าโตบ่จ้ะศึกษาจากวงอื่นหมู่ร่วมวงอื่นที่รู้จักกันมาก็ถามว่าเราสิเฮ็ดวิธีจั่งใดแนะนำได้บ่บางเที่ยเอื้อยก็บ่รู้
ใช่
เราแนะนำเราทุกสิ่งทุกอย่างเราถามหมด
เพื่อเขาบอกว่า ซ่องไงเป็นอย่างคือบ่เสียบหลายเซน
เราไปบอกแล้ว
บ่
ว่าขนมันบ่พอ
ขนมันบ่พอขนมันมีอย่างละพันสองพันแต่กระบะมันมี 40กระบะยังไงมันก็ไม่พอ
แม่น เออเราก็เลยได้จำกัดเราก็เลยจำกัดเพราะว่ากับหางเครื่องเรามันหลายนำหางเครื่อง80สี่มันตัวหนึ่งก็บ่แม่นใช้น้อยๆเออมันก็เลยได้จำกัดขน
ขนมันมีแค่พันกว่า บางกระบะถืออย่างละ8 เซน
อาแล้วเป็นหยังตัวเอกอะเอาตัวเอกมาเบิ่งป๊อบตัวเอกอยู่ไสเป็นหยังตัวเอกถึงขนบ่หมุนขนบ่หยังเลย
พาไปพุ่นก็ได้
มาย่างมา
นี่ไปเบิ่งกระบะอื่นนำ <chuckles>
ถ้าตัวเอกนี่คือตัวเอกซองของตัวเอก
เอาสีเหลืองฮะ
ทำไมตัวเอกขนถึงบ่นิ่นเพราะซอง
เพราะว่าซองมันแน่นเพราะว่าแก
ซองมันแน่นลูก
จะวัดอย่างละเซนพอดีเนี่ยอย่างละเซนเพราะว่าลุงพงแกทำ
นี่ นี่ มันสิแน่นมันสิพอดีเป๊ะเลยกับที่แบบเราวัดมาไว้
เพราะว่าแก จะตี1 เซน1 เซน1 เซนทุกรู
เออ มันก็เลยออกมาสวย
บ่มีว่าอันน้อยอันใหญ่
อืม นี่แล้วมันไม่ยืดซองแบบเนี้ย
ซองแบบนี้มันไม่ยืด
มันบ่ยืดแต่ของผ้า
ที่ทำมาหลายๆอัน
มันเป็นผ้าตัวนั้นมันยืด
อา ผ้ามันยืดผ้า
เป็นผ้า มันยืดได้
เออแต่อันนี้มันไม่คือไม่ยืดมันก็เลยรู้สึกว่ามันสวยมันบ่ปลิ้นนี่คือกระบะตัวเอกที่มันไม่มีปัญหาที่ทำไมถึงสวยถึงเวลาเสร็จมันสวยมากเพราะประเด็นนี้เพราะหนึ่งซองนำ
พอดีค่ะเนี่ย
ใช่ซองมันพอดีกับขนที่เรา โอเคมา จากการที่ว่าแฟนคลับว่าขนหล่นขนหยังมาส่งที่ รับทราบค่ะสิปรับปรุงให้ดีที่สุดเราพัฒนากันไปเรื่อยก็สิถ้าอันไหนบ่ดีก็สามารถติติได้มาแล้วก็สิปรับปรุงไปเรื่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยเพราะเราก็ยังอาศัยแฟนคลับที่ว่ามาเบิ่งมาแยงกันอยู่เราบ่ได้เก่งมาจากไสแต่เราก็สิเขาเอิ้นว่าพัฒนาไปเรื่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆช่วยคิดช่วยทำช่วยกัน แล้วนี่ก็คือกระบะใหม่ค่ะพี่น้องนี่คือกระบะใหม่กระบะใหม่ที่เพิ่งมาได้อาทิตย์2อาทิตย์เด้เนาะเออนี่คือกระบะใหม่ค่ะพี่น้องนี่ อันนี้ก็บ่มีปัญหาค่ะเพราะว่ามันเป็นซองใหม่มันยังแน่นแน่นมันยังแน่นอยู่นี่ไม่มีปัญหาเพราะเราใช้ไม้ตะเกียบเสียบนี่มันก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะนี่ นี่ไม่มีอะไรนี่ไม้ตะเกียบเสียบแล้วก็โอเคนี่
ซองมันลึกพร้อมมันเสียบได้
เออใช่ นี่เราไม่ได้ว่าอยากถอดไม้ตะเกียบออกเราถนอมเราเบิ่งอยู่แล้วเราถนอมช่วยกันอยู่แล้วเพราะเรารู้ว่า อันไหนมันสิพังอันไหนสิเพเราถนอมช่วยกัน
งานเราก็ต้องอยากให้ออกมาดีถ้างานบ่ดีไผสิอยากให้เอาออกไปเจ้าของก็เสียชื่อเจ้าของคือเก่า
เออ เออเพราะผลงานของพวกเราอยู่แล้ว
บ่มีไผอยากให้คนว่าให้ดอกเฮ็ดงานน่ะ
แม่นเฮ็ดงานอยากให้มีคุณภาพทั้งหมด ทุกแผนกก็ล่ะท
ผู้ใดสิเอางานออกไปบ่ดีใหุ้
กแผนกล่ะค่ะอยากมีคุณภาพเพราะว่า
เขามาตีกลับหา
เพิ่นได้ซื้อบัตรเข้ามาเบิ่งแล้วเพิ่นก็จะอยากเบิ่งงานคุณภาพเราก็อยากเฮ็ดให้คุณภาพออกไปให้เบิ่งมีหยังบ่ดีติติงมาได้เลยค่ะติติงแบบว่าเออผ่านไลฟ์ผ่านอะไรก็มาก็ได้หรืออยากส่วนตัวก็ได้ว่าเออพี่อุ้มอันนี้ปรับให้แหน่เด้อพี่อุ้มอยากได้อันนี้พี่อุ้มว่าดีติติงมาช่วยเติมเพิ่มได้หมดค่ะ
แล้วเรื่องของสีขนแล้วก็มันหักอิหยังมันเกิดจากอิหยังคะคน
เกิดจากหนึ่ง
นี่
หนึ่งขนหักเกิดจากหนึ่งบางเที่ยการวางทับ หรือการวางทับเนี่ยสิมีประเด็นเดะการวางทับคือเด็กน้อยบางคนเขาไม่รู้ว่ามันวางทั่วทีปทั่วแดนบางคนมันก็บ่รู้เนาะแล้วก็หนึ่งการวางมันเด็กน้อยมันรีบลงมาเร็ว เร็วมากนะการเต้นเขาต้องรีบเปลี่ยนชุดเขาอันนี้ก็สิว่าเขาบ่ได้นำหั้นล่ะเพราะว่าหนึ่งเขาฟ้าวเราก็ต้องไป save เขานำว่าเออรับเขา มันอาจสิแม่นว่าแล้วก็มีเวลาแล่นสวนกันน่ะแล่นสวนกันมันอาจจะ มันเขาเอิ้นว่าหยังว่ามันชนกันแหมขนมันเปราะบางมากขนเนี่ยมันเปราะบางมากเลยนะมันอาจสิชนสิหยังกันมันสิหักไปมันมีหลายประเด็นหนึ่งการวางการใส่การที่ว่าบางเที่ยเด็กน้อยมันบ่เห็นมันสิ
อ๋อชนกัน
แล่นชนกันชนหยังไปจั่งซี้แหมค่ะแต่เราก็ซ่อมบำรุงอยู่เรื่อยค่ะซ่อมบำรุงว่าอันไหนหักเราก็มาซ่อมมาปรับมาปรุงกันไปเรื่อยๆ แล้วมีประเด็นอะไรอีกไหมคะ
เรื่องของสีขน
สีขน
แม่น
ว่า
ที่เป็นสีบ่มันบ่คือกันมันซีดมันหยังซี้นะ
อ๋อการเราใช้งานทุกวัน
เออ เออ อืม
ให้ซื้อใหม่สดๆตอนนี้มันก็สดอยู่ว่ามันยังใหม่อยู่แต่การใช้งานทุกวันทุกวันเราออกงานซุมื้อซุมื้อซุมื้อมันถูกมันใช้งานซุมื้อมันก็เริ่มจางออกจางออกจางออกแต่ถ้าอยากได้ใหม่สดอีกเราก็ต้องไปย้อมมันก็จะออกมาใหม่สดเหมือนเดิมสวยเหมือนเดิมแต่ตอนนี้เรามีงานซุมื้อเราบ่มีเวลาได้มาย้อมไงเราก็เลยเออเอาแต่ว่ามันก็ยังสดใหม่อยู่เรื่อยๆ สดใหม่อยู่เรื่อยๆค่ะ มันเกิดจากว่าเราใช้งานซุมื้อเนาะสีมันก็เริ่มจางออกจางคล้ายๆว่าเขาเอิ้นว่าแดดมันเลียบ่เขาเอิ้นมันเฮ็ดให้สีมันจางออกจางออกมันซีดค่ะ
มันซีด
ก็เลยมันเลยจาง แต่ว่าเราก็สิหาเวลาไปย้อมพู้นล่ะค่ะ หาเวลาย้อมหาเวลาหยังพู้นล่ะย้อมมันก็สีใหม่ขึ้นมาอีก อยากได้สีใดก็ย้อมเอาสีนั้นสีเหลืองมันก็สิสดออกมาสดมาใหม่เรื่อยๆ
อืมนี่คน
มีอะไรอีกไหมคะเอาเพ้นไปมือเลยเด็กเพ้นเลย
นี่ค่ะกำลังทำงานอยู่ค่ะ
จากเรียงหัวค่ะเสียบอันนี้ยังเสียบไม่เสร็จ
แต่ว่าช่องของหัวนี่พอดีไหมคะซ่องของหัว กับพี่หลวมอยู่เป็นบางอัน
มีค่ะมาแต่ว่าถ้าเป็นหัวเราก็ใช้ประมาณ2เส้น2เส้นเพราะว่าหัวมันอาจจะพอดีแต่กระบะเราก็ต้องเสียบไปทางกระบะด้วยแต่หัวมันจะพอดีเนี่ยอย่างนี้ใช่ไหมหัวเพลงโชว์
อืม เนี่ยค่ะ
มันก็จะพอดี นี่มันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ หัวเพลงโชว์ มันก็จะพอดีเลย มันจะไม่มีปัญหาเพราะว่ามันพอดีกับซอง
สอบถามเข้ามาได้ค่ะพี่น้องค่ะท่านใดที่ดูไลฟ์อยู่นะคะแล้วก็ส่งกำลังใจนะคะให้กันเนาะพี่น้องมีอย่างกันแนะนำกันมาได้นะคะทีมเราก็รับฟังแล้วก็
ได้ค่ะแนะนำมาได้ค่ะ มาปรับปรุง
แล้วก็อธิบายพร้อมเนาะพี่น้องค่ะว่าสิ่งที่พวกเขาเฮ็ดอยู่ตอนนี้กับสิ่งที่พี่น้องเข้าใจบางครั้งอาจจะเข้าใจบ่ตรงกันเนาะค่ะก็
กำลังใจว่าแม่น
แม่นค่ะ
พูดคุยกันได้ค่ะพี่น้อง
พร้อมปรับปรุงทุกสิ่งทุกอย่างที่แฟนคลับ
ค่ะพร้อมปรับปรุงตามคำแนะนำ
แม่นค่ะ
แม่นค่ะ
แนะนำมาเราก็ปรับปรุงได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเราก็สิเอามาอันนี้เฮ็ดได้เด้ออันนี้เราว่าดีอันไหนว่าดีก็แนะนำมาได้เลยค่ะเราสามารถรับฟังกันได้หมดทุกคน อะไรดีก็โอเค
ค่ะข้างหลังก็แดนก็ทยอยพี่น้องมาเอา หัว
นี่ไงน้องนี่เขาเป็นคนทำกระบะนะนี่เป็นคนทำกระบะน้อง
เนี่ย นี่ทำกระบะ
ตองหนึ่งเหรอชื่อตองเป็นหนึ่ง
เต็งเต็งหนึ่ง
เป็นหนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง น้องเป็นหนึ่งน้องเบอร์หนึ่งเขาเป็นคนทำกระบะนะกระบะเขา
ขอบคุณกำลังใจค่ะพี่น้องค่ะ แนะนำกันมาได้เนาะค่ะแล้วทีมงานเฮากะ
แมนค่ะสามารถ ติติงได้บอกเลยเลยเขาสามารถ
โพสให้กำลังใจ
ค่ะ
โพสให้
ปรับปรุงได้หมด
โพสให้กำลังใจกันไม่ใช่โพสบั่นทอนจิตใจ
ให้ นี่ค่ะ
ถ้ามีอะไร
กระบะตัวเอกนะคะ
ถ้ามีอะไรก็เข้ามาศึกษาดูงานหลังเวทีเลย มันจะได้เห็นทีมงาน
เข้ามาถามได้ค่ะพี่น้องอยู่หลังเวทีเฮามาเล่นนำกัน
แมนให้เขามาเมืองหลังเวทีเลย
มาให้กำลังใจกันได้ค่ะนี่
แมน
ต่างๆเนาะค่ะ แวะมาส่งกำลังใจให้ขอให้ทีมงานปังๆขอบคุณค่ะ
เข้ามาดูหลังเวที
นี่ค่ะกำลัง
มาจอยกันพี่น้องจ๋ามาเบิ่ง
นี่เบิ่งซอยกันเนาะพี่น้องให้กำลังใจกันค่ะแล้วก็คืนนี้นะคะพิเศษค่ะรับชมฟรีนะคะพี่น้องเจอกันที่ที่ว่าการอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ พบกับอีสานนครศิลป์3 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ จนว่าสอดแจ้งเนาะจังใดกะอย่าลืมให้แรงเชียร์แรงใจงานใหญ่มากนะคะ พี่น้องค่ะจะหนักจัดเต็มค่ะค่ำคืนนี้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังเวที แล้วก็การเตรียมงานนะคะ ของทีมงานเฮ้านี่ค่ะทีมไฟทีมจอทีมฉากก็กำลังเร่งอยู่ค่ะ บรรยากาศช่วงตอนแลงๆเนาะบอนได้ค่ำค่ะพี่น้อง ค่ำมากก็จะแบบ sound check ทดสอบระบบไฟระบบจอเครื่องเสียงนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ของการเตรียมนะคะ เครื่องเสียงเวทีเนาะเตรียมความพร้อมต่างๆ ร้านค้าเยอะมากนะคะ พี่น้องจังใดผู้ใดที่มากอะอุดหนุนได้นะคะ ภายในงานจัดหนักจัดเต็มนะคะ เจอกันตอนเย็นค่ะ สวัสดีค่ะ คุณปลายิ้มพาเพลินพอกันนะคะ สนามนี่ก็ กว้างอยู่ค่ะ พี่น้องเอาสาดเอาหยังมาปูได้นะคะ คนเดินทางจังใดทีม costume อ๋อ costume ไปกับรถของแดนนะคะ ก็จะมีในส่วนของ costume ที่สำรองไว้นะคะ ที่นั่งสำหรับของ costume ด้วยค่ะ ก็รถปรับอากาศนะคะ อย่างดีเหมือนกันนะคะ คือทีมงานทั่วๆไปค่ะพี่น้อง นี่กำลังขึ้นฉากค่ะ นี่ลำโพงฝั่งขวาเสร็จแล้วค่ะ เหลือฝั่งซ้ายนะคะกำลังติดตั้ง อันนี้กระสาดที่พี่ๆน้องๆมาปูไว้ค่ะ เตรียมความพร้อมเนาะเจอกันเด้อพี่น้องค่ะมื้อแลงเนาะ เอิ่นกันส่วนกันมาค่ะพี่น้อง บรรยากาศนะคะเดี๋ยวค่ำๆเดี๋ยวแอดมินพาชมร้านค้าภายในงานนะคะ เดี๋ยวให้แอดมินเตรียมตัวก่อนเนาะพี่น้อง วันนี้ก็จะมีไลฟ์สดให้ชมนะคะ พี่น้องทางบ้านจังใดกะรอชมนะคะไลฟ์สดได้เลย กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะเดี๋ยวเอากล้องมาตั้งไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งค่ะนี่ทีมติดตั้งเขาก็ ติดตั้งเสร็จแล้วนะคะทีมเวทีนี่ค่ะเพิ่นก็ไป พักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะนี่ อาบน้ำพักผ่อนนะคะ ทีมต่อไปก็เป็นของฉากของจอของไฟนะคะ ที่เขามาทำแทนนะคะนี่ พอๆกันเนาะมื้อแลงจัดหนักจัดเต็มค่ะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมนะคะ พบพ้อกันมื้อแลงค่ะ พี่น้องคะเจอกันนะคะ